บริษัทสีดานะครับเขาคิดค่าเสื่อมราคา รถยนต์นะครับแบบเต็มปีนะครับ แล้วเขาก็มีข้อมูลมาให้ว่า ในตอนที่เขาซื้อรถยนต์มาเนี่ยนะครับมันมีราคาทุนเท่ากับ 700,000 บาทนะครับ โดย 700,000 บาทนั้นรถยนต์ดังกล่าวซื้อมาในปี X2 นะครับก็คือซื้อมาต้นปีนั่นเองนะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาคิดค่าเสื่อมราคาเต็มปีนะครับซื้อรถยนต์มาตอนต้นปี X2 ราคาทุน 700,000 นะครับ มูลค่าคงเหลือที่ประมาณการเอาไว้เนี่ยคือมีมูลค่าเท่ากับ 100,000 บาท ส่วนค่าเสื่อมสะสม 360,000 นั้นเป็นค่าเสื่อมราคาสะสม ที่มันสะสมมาตั้งแต่ปี X2 จนมาถึงตอนสิ้นปี X3 เพราะว่าข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลตอนสิ้นปี X3 ดังนั้นคำว่าสะสมก็คือสะสมตั้งแต่ได้มาจนถึงณ 31 ธันวาคม X3 เนี่ยมียอดสะสมเท่ากับ 360,000 อายุการใช้งานคือ 5 ปีก็คือ 5 ปีตั้งแต่ได้มานะครับ เขาก็บอกว่า สมมุติว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดค่าเสื่อมราคาเลยก็คือยังใช้ค่าเสื่อมราคาวิธีเดิมนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกมาว่าวิธีอะไรนะฮะ คำสั่งก็คือให้ปรับปรุงค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปี X5 คือข้อนี้เราจะต้องอาศัยการลองผิดลองถูกเนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยบอกราคาทุนมา ว่ามีราคาทุนเนี่ยเท่ากับ 700,000 แล้วก็บอกมาด้วยว่าค่าเสื่อมสะสมเนี่ย แล้วสะสมกี่ปีครับเราได้มาในปี X2 และใช้มาถึงจนปี X3 ดังนั้นมันมีการสะสมมาเท่ากับ2ปี สะสมตรงนี้ฮะ2ปี ซึ่งสะสมรวมกันมาแล้วคือ 360,000 แต่เราไม่รู้ว่า ไอ้ 360,000 เนี่ยมันมาจากวิธีอะไรในการคิดค่าเสื่อมราคา เพราะว่าวิธีคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยมีหลายวิธีเช่นเส้นตรง หรือปริมาณ การใช้งานหรือวิธีเร่ง อย่างเงี้ยนะฮะ มันมีหลายวิธี เขาไม่ได้บอกมานะฮะเราจำเป็นต้องมาหากันว่าแล้วไอ้ 360,000 ที่มันเกิดขึ้นมา2ปีเนี่ยมันเกิดจากการคำนวณค่าเสื่อมราคา วิธีใดนะครับเมื่อเราทราบแล้วว่ามันเป็นวิธีใดเนี่ยเราจะมาตอบคำถามได้ว่าแล้วควรจะต้องปรับปรุงค่าเสื่อมราคาในปี X5 เท่ากับเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ที่มาของวิธีคิดเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าตัวเลขของค่าเสื่อมราคาปี 5 มันจะมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฮะดังนั้นเราจะมาลองผิดลองถูกกันดู ผมจะลองผิดลองถูกด้วยวิธีเส้นตรงก่อนนะฮะ สมมุติว่าเป็นวิธีเส้นตรง ตามวิธีเส้นตรงเราจะคำนวณจากการนำราคาทุน 700,000 ลบมูลค่าคงเหลือนะฮะ มูลค่าคงเหลือคือ 100,000 แล้วก็หารอายุการใช้งานทั้งสิ้นก็คือ5ปีนะครับโจทย์บอกมา ก็คือการนำ 700,000 ลบ 100,000 ก็คือ 600,000 นะฮะ 600,000 หาร 5 เนี่ยมันได้เท่ากับ 120,000 ต่อปี ดังนั้นเมื่อมันผ่านมา2ปีตามวิธีเส้นตรงมันจะต้องเท่ากันเมื่อผ่านมา2ปีเมื่อมันเท่ากันก็คูณ2ไปก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมสะสมคือ 240,000 ซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะว่ามันควรจะต้องเป็นเท่ากับ 360,000 ดังนั้นค่าเสื่อมราคาตามวิธีเส้นตรงไม่ใช่ตามโจทย์ในเงื่อนไขนี้ นะครับ เราก็ต้องไปดูกันต่อว่าแล้วมันเป็นวิธีใดล่ะครับ ถ้าผมสมมุติว่ามันเป็นวิธีเร่ง นะครับแบบวิธี sum of the year digit มันจะได้ไหมนะฮะผมลองผิดลองถูกดูนะฮะ ผมจะข้ามตามปริมาณการใช้ชั่วโมงหรือปริมาณผลผลิตไปเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณการใช้หรือปริมาณผลผลิตมานะฮะมันก็ไม่สามารถเอามาใช้ในการคำนวณได้ดังนั้นผมจะ ลองใช้วิธีผลรวมจำนวนปีหรือ sum of the year digit ดูนะครับ คราวนี้วิธีนี้เป็นอย่างไรครับ วิธีนี้ก็คือ มันก็จะต้องเริ่มคำนวณนะฮะตั้งแต่ปี แรกเลยนะฮะปีแรกคือปีที่1ปีที่2ปี3ปี4ปี5นะครับ ก็ได้มาปี x 2นะฮะ อันนี้คือปีที่ หรือถ้าเกิดเราจะแปลงปีที่ให้เป็นปีที่ได้มาคือปี x 2 x 3 x 4 x 5และ x 6อย่างเงี้ยนะฮะ สมมุติว่าเราจะดูเป็นปี ก็คือมันมี5ปีนะฮะ1 2 3 4 5ได้มาปี x 2วิธีผลรวมจำนวนปีเราก็ต้องหาผลรวมจำนวนปีก่อนนะฮะ สูตรของมันก็คือ n ในวงเล็บ n บวก1ทั้งหมดหาร2อายุของสินทรัพย์นั้นมีอายุ5ปีดังนั้นแทนค่า n คือ5 5 5 5บวก1เป็น6 6คูณ5เป็น30 30หาร2เท่ากับ15ดังนั้นผลรวมจำนวนปีก็คือ15ดังนั้นอัตราค่าเสื่อมราคาก็จะกลายเป็น5หาร15 4หาร15 3หาร15 2หาร15 1หาร15ผมสนใจแค่เพียง2ปีแรกนะครับปี x 2ปี x 3เพื่อจะดูว่าคำนวณมาแล้วมันได้เท่ากับ 360,000 ตามโจทย์ว่าไหมนะฮะ ตามวิธีนี้เราจะเอา มูลค่าหลังหักราคาคงเหลือแล้วนะฮะมาคำนวณตามอัตรานะฮะ ดังนั้นมูลค่าของมันคือ 700,000 นะครับ ลบมูลค่าคงเหลือของโจทย์ข้อนี้ก็คือ 100,000 ดังนั้นก็คือ 600,000 ครับ เอา 600,000 มาคูณอัตรานะครับ ก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมราคา ลองดูกันนะครับ 600,000 คูณ 5 หาร 15 นะครับ จะได้เท่ากับ 200,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นค่าเสื่อมในปี X2 600,000 คูณ 4 หาร 15 นะครับ จะได้กับ 160,000 ถ้าเราเอามันมารวมกันแล้ว มันคือ 360,000 มันคือค่าเสื่อมสะสมนะฮะ ผ่านมา 2 ปี ซึ่งตรงกับโจทย์ข้อนี้พอดี ดังนั้นเราได้ข้อสรุปว่าผลรวมจำนวนปีเนี่ยแหละครับ เป็นวิธีคิดของโจทย์ข้อนี้นะครับ คราวนี้คำถามเนี่ยก็ถามว่า ให้บันทึกบัญชีนะครับ ในปี X5 ก็คือให้คำนวณตามปีนี้นะฮะ ดังนั้นเราก็มาคำนวณกันยาวลงไปนะฮะ เรารู้แล้วว่ามันคือวิธีนี้นะครับ ก็เอา 3 หาร 15 คูณ 600,000 ตรงนี้ไม่สนใจ สนใจตรงนี้ฮะ ปี 5 ที่โจทย์ถาม 2 หาร 15 คูณ 600,000 ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะฮะ 2 หาร 15 คูณ 600,000 ได้กับ 80,000 ตอบ 80,000 บาทเลยฮะ ปี X5 จะต้องคำนวณค่าเสื่อมราคา 80,000 บาทนะครับ เมื่อเราทราบตัวเลขแล้วเราก็มาลงบัญชีกันได้แล้วครับ เขาถามปี X5 นะครับ เราก็ทำแค่เพียงปี 5 เท่าที่เขาถามพอ นี่แหละครับ ปี X5 ก็คือสิ้นปีก็เดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา ของรถยนต์ 80,000 ค่าเสื่อม ราคาสะสม รถยนต์ 80,000 นี่คือคำตอบนะครับ บันทึกบัญชีปรับปรุงค่าเสื่อมราคาปี X5 ด้วยวิธีผลรวมจำนวนปีนะครับ